หลีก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  ออกไป กูจะนั่ง
เออ คุณคะ ฉันมาถึงก่อนนะคะ คุณมาแย่งที่นั่งฉันทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ กูนั่งก่อน
คุณคะ ให้ฉันนั่งเถอะนะคะ ตอนนี้ฉันก็ท้องอยู่ด้วย คุณไม่เห็นเหรอ อีกอย่างมันก็ไม่มีที่นั่งให้ฉันแล้วนะคะ
นี่ คงท้องไม่มีพ่อสินะ ถึงต้องดิ้นรนออกมาสมัครงาน เพื่อหาเลี้ยงตัวเนี่ย
นี่คุณ ฉันไปทำอะไรให้คุณเหรอ ทำไมถึงได้พูดจาดูถูกกันขนาดนี้อ่ะ
โอ๊ย จะไปไหนก็รีบไปเลยไปน่ารำคาญว่ะเถียงกันอยู่ได้
คุณคะ ฉันขอร้องนะคะ ให้ฉันนั่งเถอะค่ะ ตอนนี้ฉันท้องอยู่ ฉันยืนนานไม่ได้ ฉันปวดหลังค่ะ
อ้าว ปวดหลังก็ไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านดิมาสมัครงานทำไมอ่ะ อ๋อหรือไม่ก็ไปหาผัวใหม่ดิ ให้ผัวใหม่มาเลี้ยงอ่ะ
คุณครับ มานั่งที่ผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมลุกให้
เออ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่คุณก็มาสมัครงานที่นี่ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ผมหวังว่าผมจะโชคดี ได้งานทำที่นี่ด้วยครับ
นี่วัน แกคิดเหรอว่าที่นี่เขาจะรับคนพิการอย่างแกเข้าทำงานด้วยอ่ะโอ้ยตลกอ่ะดูละครสั้นมากไปไหมจ๊ะอ้วน
ใช่ คนพิการอย่างพวกแกเนี่ยเป็นภาระมากเลยว่ะ
ใครชื่อณัฐพรคะ
ฉันเองค่ะ
เชิญด้านในเลยค่ะ
คุณคะ ไม่ต้องไปสนใจคำพูดของคนพวกนั้นหรอกนะคะ ทำวันนี้ให้เต็มที่ก็พอค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เป็นเรซูเม่ของฉันนะคะ
โอเคค่ะ ฉันดูประวัติของคุณคร่าวๆแล้วนะคะ ว่ายังไงเนี่ยฉันขอสัมภาษณ์คนอื่นๆก่อน เดี๋ยวเชิญคุณออกไปรอข้างนอกสักครู่นะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ เออนี่ คุณจะไม่สัมภาษณ์ฉันสักหน่อยเหรอคะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
เอ้า แบตหมดเลยเนี่ย คุณคะ ขอโทษนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวผมดูให้นะครับ
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวฉันเก็บให้ค่ะ นี่คือ คุณมีลูกแล้วเหรอคะ น่ารักจังเลยนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ ที่ผมมาสมัครงานที่นี่เนี่ย เพราะว่าผมอยากหาเงินให้เขาเรียนสูงๆครับ เพราะว่าตอนนี้ แม่เขาเสียไปแล้วครับ
คุณคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ โห หัดมองความจริงซะบ้าง ดูสภาพตัวเองก่อนไหม พิการแบบเนี้ย จะไปดูแลใครได้ ขนาดตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลย โถ่
นี่คุณ ถ้าคุณไม่พูดเนี่ย ก็ไม่มีใครหาว่าเป็นใบ้หรอกนะคะ คุณคะ ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกนะคะ การที่คุณทำเพื่อคนที่คุณรักเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกครับ เพราะว่างานที่ผมมาสมัครเนี่ย มันเป็นงานที่ผมถนัดอยู่แล้วครับ
คุณธีรพัฒน์ เชิญด้านในค่ะ
ครับ นี่เรซูเม่ผมครับ คุณครับ นี่กระเป๋าเงินของคุณหรือเปล่าครับผมเห็นวางอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะ ของฉันเอง ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าฉันเอาไปวางตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่เป็นไรครับ แต่ก็ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าคนยิ่งเยอะๆอยู่
ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญคุณออกไปรอข้างนอกก่อนนะคะ ฉันจะประกาศผลพร้อมกันทีเดียว
อะไรครับเนี่ย สัมภาษณ์เสร็จแล้วเหรอครับ คือผมยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย คุณครับ ผมทำงานเก่งนะครับ แล้วก็เรียนจบสูงด้วย
เอาเป็นว่า คุณออกไปรอข้างนอกสักครู่นะคะ
ครับ
คุณคะ ยังไงฉันก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฉันต้องไปแล้วค่ะ
ครับ เดี๋ยวคุณต้องเข้าไปสัมภาษณ์ต่อแล้วใช่ไหมครับ
ไม่หรอกค่ะ แต่ ฉันดีใจนะคะ ที่ได้เจอคุณ
ไปได้ก็ดี คุยข้ามหัวได้
คุณครับ ทำไมคุณพูดแบบนั้นล่ะครับ
ทำไมไอพิการ อย่ามายุ่งกับคนอย่างฉันนะยะ
เอ้า ยังไม่กลับกันอีกเหรอ กลับบ้านได้แล้วป่ะ นี่ เขารับผมเข้าทำงานเนี่ย
นี่แกโดนเขาไล่ออกมาให้มารอฟังผลสัมภาษณ์ใช่ปะ
คุณสุชาครีเชิญข้างในค่ะ
ครับ
ใครเขาจะรับคนพิการอย่างแกเข้าทำงานฮะ
สวัสดีครับ นี่คือเรซูเม่ของผมนะครับ
ทำไมคุณถึงคิดว่า เราจะรับคุณเข้าทำงานที่นี่ค่ะ
ผมเคยทำงานไอทีมาก่อนครับ ก่อนที่ผมจะโดนรถชน ผมเคยเป็นหัวหน้าไอทีมาก่อนครับ ผมคิดว่างานนี้เหมาะกับผมที่สุดแล้วครับ
แต่ว่า คุณพิการนะคะ
งานไอที นั่งอยู่หน้าคอมเฉยๆไม่ใช่เหรอครับ
ก็จริงของคุณ ถ้างั้น ฉันมีงานอยู่ชิ้นหนึ่งอยากให้คุณแก้พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ
นี่ครับ เสร็จแล้วครับ
ใช้ได้เลยนะคะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวคุณออกไปนั่งรอข้างนอกสักครู่นะคะ
ได้ครับ คุณครับ นี่ใครลืมไว้หรือเปล่าครับ
ของฉันเองค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณออนคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย นี่มันอีผู้หญิงที่ท้องเมื่อกี้นี้นี่ นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
คนนี้คือคุณออน เจ้าของบริษัทนี้ค่ะ
เฮ้ย นี่ คุณพูดเล่นหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ใช่มั้ง นี่คุณเป็นเจ้าของงั้นเหรอครับ แล้วแกจะปลอมตัวมาเพื่ออะไรกันเนี่ย
เออ ใช่ เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่คงไม่ใช่ การทำแบบทดสอบเพื่อเลือกพนักงานเข้าทำงานหรอกนะคะ
เอาเป็นว่าคนเดียวที่ฉันจะเลือกเข้ามาทำงานที่นี่ ก็คือ คุณสุชาคีค่ะ
ผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แต่มันเป็นคนพิการนะคะ คุณจะรับคนพิการเข้ามาทำงานทำไมอ่ะ มันไร้ประโยชน์มากเลยนะคะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ
ใช่ครับ ถ้ารับมันเข้ามาทำงานเนี่ยมีแต่ภาระเปล่าๆครับ ไม่ต้องรับหรอกครับ รับผมดีกว่าครับ
โอ้ยไม่หรอกค่ะ รับฉันดีกว่าค่ะ ฉันดีกว่าตั้งเยอะเลยค่ะไม่ต้องไปรับเขาพวกนี้หรอกค่ะ
เขาคือคนเดียวที่มีน้ำใจแล้วก็ซื่อสัตย์กับฉัน ไม่เหมือนพวกคุณ
ถ้าวัดจากความสามารถอาจจะเท่ากันนะคะ แต่ระหว่างที่ฉันสัมภาษณ์พวกคุณเมื่อกี้ ฉันได้แอบทำบททดสอบเอาไว้ แล้วก็มีแค่คุณสุชาคีคนเดียวที่ผ่านบททดสอบนั้นค่ะ ส่วนพวกคุณเนี่ย ฉันขอเงินคืนด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
ไปสมัครที่อื่นก็ได้เว้ย
ยินดีด้วยนะคะ